ทราย เจริญปุระ เจอดราม่า ถูกไล่ให้ไปทำนม เรียกได้หายหน้าหายตาไปพักใหญ่สำหรับนักแสดงสาวทราย เจริญปุระ ล่าสุด เจ้าตัวได้โพสต์รูปลงไอจีระบุว่า เมื่อ วานคุยกับเพื่อน ว่าถ้าลงรูปนี้ไป public ก็คงโดนจม โดนนูดกีใส่อีก ว่าผอมไป ป่วยไหม ไอ้นั่นไอ้นี่ แต่เพื่อนก็ถามว่า พอใจไหมกับงอ อางกายตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพอใจมาก หลังทับไหล่ เราเล่นมากหรือเล่นหนักไม่ได้ เป็นผลมาจากการผ่าคอ ก็ได้แค่ประคองของให้มีกล้ามเนื้อเอาไว้พยุง แต่เอาจริงๆก็รู้สึกแข็งแรงดีโอนอนก็โดน ผอ อมลงก็โดน โดนบอกให้ ไปทำนมก็มี แบบผอมมาดีนะ แต่ถ้ามีนมจะพอดีมากก็ต้องถามว่าพอดีในสายตาใครวะเพราะในสายตาตัวเองก็รู้สึกสบายดีแล้วล่ะ มันเหมือนในสายตาของคน ถ้ามีกล้ามก็จะมีรูปแบบของกล้ามที่เข้าใจร่วมกัน หรือถ้าผอมก็จะมีรูปแบบที่คนเข้าใจร่วมกันว่าสวย ว่าดี กลายเป็น ความสบายตัวหรือข้อจำกัดหรือความชอบของเจ้าของรูปมอ อ้างมันถูกละเลยไปหมด โดนพูดใส่แรงๆเยอะมาก มาก จนตกใจนะบางที เราเคยบอกว่าหมอสั่งให้ลดค่ะ ปอขีดกลางอาคอ มีบอกด้วยว่าไม่ต้องไปฟังหมอมาก เนี่ย เห็นก็รู้ว่าผอมอไป อ้าว ได้เหรอ พี่จังหวัดจันทบุรีหมอ เป็นคนปอขีดกลางอาคอให้หนูมาเหรอเนี่ย ให้เชื่อพี่มากกว่าหมอเนี่ยถ้าจริงๆเรื่องหุ่น มันควรเป็นความพอใจของเจ้าตัว การทักด้วยคำพูดพวกนี้ควรหยุดได้แล้ว ผอ องไป ออโท วนขึ้น มันเป็นคำที่เสียมารยาทนะ เราหุ่นแบบไหนก็ตาม แต่เรา happy มันดีที่สุดแล้ว อ่านจนถึงบรรทัดสุดท้ายที่พี่ทรายเขียน เข้าใจสุดๆ เพราะโดนมาทุกคำเลย เห็นรูปนี้แล้วหนูก็คิดว่า พี่ทรายคง happy กับตัวเองที่เป็นแบบนี้ เลยไม่ได้ทักว่าผอมไป หุ่นแบบไหนที่พี่สบายใจ หนู ก็ support พี่นะ คนเราชอบไม่เหมือนกันสักหน่อยเนอะ รักมาอา